สวัสดีค่ะ น้องเล้งค่ะนะนางสาวสรัญญกันเกษมธนพัฒน์ค่ะ ก็อายุ 22 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ค่ะ ก็เรียนด้วยทำงานด้วยค่ะ ก็แรงบันดาลใจที่อยากมาแข่งขันในรายการนี้ก็เพราะว่าอยากได้มิตรภาพดีๆ อยากได้ประสบการณ์ดีๆ จาก คนที่มาประกวดด้วยกัน แล้วก็ ท่านพี่ๆกรรมการด้วย ทั้งพี่เจแล้วก็พี่ใหม่ ว่าเราต้องมีข้อเสียตรงไหนที่ควรปรับปรุงบ้างเพลงที่ชื่นชอบปกติคือทำงานอยู่ก็ร้องหลาย ๆ รูปแบบนะมีทั้งลูกทุ่งสตริงสากลปนๆกันไปนะคะแล้วแต่ส่วนมากก็จะเป็นลูกทุ่งกับสตริงค่ะตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกคนที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านั้นสักเพียงไหน จะมีเธอที่มีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่ชมอยู่ กำลังอยู่หน้าจอทีวีนะขณะนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องเล้งด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปชมกันบนเวทีว่าน้องเล้งจะทำได้มากน้อยขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
Keep your light shining.